สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคิดรอบด้านประจำวันศุกร์ที่ 19 กันยายนอยู่กับผมธนกร ภักดีนพรัตน์ครับ วันนี้ครับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเป็นประเด็นร้อนที่คุณผู้ชมเองยังคงให้ความสนใจแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งประเด็นที่เราจะมาพูดคุย กับวิทยากรประจำรายการของเรานะครับเรื่องของ ภาษีที่ดินภาษีมรดกนะครับแล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆเรียกได้ว่าเป็นภาษีอัตราก้าวหน้านั่นเองนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของ การบุกรุกผืนป่านะครับโดยรัฐบาลชุดนี้นะครับก็มีนโยบายออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเร่งผลักดันนะครับถ้าหากว่ามีการบุกรุกผืนป่าโดยเฉพาะเขตพื้นที่ป่าสงวนก็จะมีการผลักดันให้ออกจากพื้นที่กันนะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับอดีตสสสมุทรปราการคุณวรชัยเหมะและอดีตสวจังหวัดสงขลาคุณสมพงษ์ศักดิ์กวีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
จากที่เมื่อวานนี้นะครับเรายังคุยกันไม่จบนะครับเรื่องของภาษีที่ดินมรดกแล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆวันนี้เราก็คงจะพูดเรื่องนี้กันต่อนะครับรวมถึงอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ชาวบ้านทางภาคอีสานแทบจะทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็ได้รับความเดือดร้อนเพราะว่า
ครับ
เป็นที่ดินทำกินมาก่อนหน้านั้นแล้วเดี๋ยวจะได้ว่ากันแต่วันนี้เราขอเริ่มด้วยเรื่องของครับ
ที่ดินป่าสงวนใช่ไหม ครับ
เราขอเริ่มด้วยเรื่องของนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่นะครับที่จะมีการผลักดันในเรื่องของการจัดเก็บภาษีอัตราก้าวหน้านะครับซึ่งก็มีความพยายามมาตั้งแต่ยุคของ นายปรีดีพนมยงค์นะครับกว่า 80 ปีมาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สำเร็จทั้งที่มีการออกกฎหมายมาแล้วก็ถูกล้มเลิกไป
ครับ ครับ
จนมาเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะครับมาถึงรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ครับ
แม้กระทั่งรัฐบาลชุดที่แล้ว
ครับ
ยังไม่เป็นผลต้องมาดูกันว่ารัฐบาลชุดนี้นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะผลักดันเดินหน้าสำเร็จได้หรือเปล่า
ครับ คือ ประเด็นนี้เนี่ย มีผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ครับ
แล้วก็เรื่องการเก็บภาษีที่ก้าวหน้าเนี่ย มีมายาวนานหลายปีแล้วที่มีคนคิด
ครับ
แล้วก็รัฐบาลหลายรัฐบาลคิดต้องการเก็บภาษีที่ก้าวหน้า แต่ว่าผมดูแล้วเนี่ย ก่อนที่รัฐบาลจะ เสนอร่างพรบเข้าสภาเนี่ย ก็มีการโยนหินถามทาง พอมีการทำประชามติหรือว่ามีการสอบถามมีการทำโพล แล้วก็ผลที่สุดเนี่ย มันไปไม่ได้สักที
ครับ
นะครับโดนแรงต้านอย่างหนัก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เรื่องนี้เนี่ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยใช้อำนาจเบ็ดเสร็จใช้อำนาจพิเศษ ในการที่จะจัดการออกกฎหมาย
ครับ
เพื่อ เก็บ ภาษีที่ดินและทรัพย์สินและ เก็บภาษีมรดกต้องแยกนะฮะเป็น3ส่วนก็คือว่าภาษีที่ดินแล้วก็ภาษีทรัพย์สินที่ดินและทรัพย์สินอยู่ด้วยกันแล้วก็ภาษีมรดก ซึ่งเป็นเรื่องที่ ถ้าพูดกันในทางความเป็นจริงแล้วเนี่ย หลายยุคหลายสมัยทำไม่ได้ แต่ว่านี่เป็นความคิดที่สุดยอดของพลเอกประยุทธ์ผมนี่นะฮะถ้าทำดีผมก็ต้องชม ว่า ถ้าท่านทำสำเร็จเนี่ยถือว่าเป็นการลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน เพิ่มรายได้ให้กับประเทศชาติเพราะว่าผมพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ย จะสามารถนำเงินเข้ารัฐได้ไม่ต่ำกว่าแสนกว่าล้านบาทนะครับ สำหรับปัจจุบันนี้นั้นเนี่ยเราจะเห็นครับว่าที่ดินเนี่ยซึ่งเป็นปัจจัยการผลิตอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ในมือคนจนแค่ 20% เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ดินที่พี่น้องคนจนจะทำกินเนี่ยถูกนายทุนเนี่ยกว้านซื้อหมด นายทุน ซื้อไว้เก็งกำไร เช่น ที่ บางคนนะฮะมีเป็นหมื่นหมื่นไร่ฮะ อาจจะเป็นนักการเมืองหรือว่านายทหาร นายพลนายตำรวจบางคนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่รวมทั้งนักการเมืองนะครับมีที่ดินคนหนึ่งหลายหมื่นไร่ฮะ แล้วก็ ในจังหวะที่เขาซื้อไว้ในราคาถูก แต่พอมาอยู่ที่มือนายทุนแล้วนักการเมืองเหล่านี้แล้วหรือว่าข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยกลายเป็นที่ดินแพงเพราะฉะนั้นเป็นการปิดกั้นโอกาสของคนจนที่จะมีที่ทำมาหากินครับ คนจนเลยต้องไปบุกป่า ผืนป่าที่ไหนเนี่ยที่เห็นว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมคนเราไม่มีจะกินก็ต้องไปบุกรุกป่า แต่ว่าถ้ามีการเก็บภาษีที่ดินและทรัพย์สินเนี่ย ผมว่าก็จะลดช่องว่างอันนี้ ทำให้คนจนหนึ่ง ไม่ต้องไปสร้าง บุกรุกป่าสองเนี่ย ที่ดินเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย ราคาก็ไม่สูงเกินไปเพราะที่ดินถ้าอยู่ในมือชาวบ้านปกติเนี่ย เขาก็ขายกันในราคาปกติแต่ว่าถ้าที่ดินถูกนายทุนเนี่ยซื้อกว้านไว้เพื่อเก็งกำไรเนี่ยราคามีแต่ขึ้น
เพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นไอ้คนรวยเนี่ยที่มีที่ดินมีทรัพย์สินก็คือบ้านอาคารที่สร้างไว้บนที่ดินเนี่ยมันก็ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นเพราะว่าสร้างอาคารซื้อที่ดินไว้เยอะ ภาษีเนี่ยไม่ต้องเสีย เสียซื้อตอนแรกในราคาที่ถูกเสียกี่เปอร์เซ็นต์แล้วต่อไปก็ไม่มีการเก็บ ใช่ไหมฮะเก็บก็เก็บน้อยแต่ว่าถ้าเป็นภาษีที่ก้าวหน้าเนี่ย ผมว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ คนจนหรือว่าผู้ที่มีทรัพย์สินเยอะๆเนี่ยจะต้องหาวิธีที่จะทำอย่างไรจึงจะให้ทรัพย์สินน้อยลง
ครับ
โดยการขายอาจจะขายไม่แพงอาจขายถูกๆเพื่อหนีภาษีที่จะเก็บเป็นภาษีที่ก้าวหน้าเช่นว่ามีที่ดินอยู่ประเมินแล้วราคา1
ครับ
ล้านบาท
ครับ
ถ้าสร้างบ้าน อาจจะคิด ถ้า เป็นทำการเกษตร
ครับ
อาจจะคิด1,000
ครับ
แต่ว่าถ้าปล่อยว่างไว้เฉยๆอาจจะคิด 20,000 หมายความว่าที่ดินเนี่ยเราจะเก็บตามขั้นบันได
ครับ ครับ
หรือว่าคนมีที่5 ไร่ อาจจะเก็บนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่าถ้าคนมีที่มากๆก็เก็บตามขั้นบันไดเพิ่มขึ้นนี่ข้อเสนอของผมนะว่า
ครับ ฮะ
ถ้าผมเนี่ยเป็นผู้ร่างแล้วก็ผมเป็นคณะกรรมาธิการเนี่ย
ครับ
ผมจะบอกว่าใครมีที่หมื่นไร่เก็บ 30% เลย
ครับ อืมฮะ
นะฮะ เก็บไปเลย แล้วก็มีทรัพย์สินอาคาร บนที่ดินนั้นนะเก็บ
ครับ
30% เราก็เก็บให้มัน ให้สมกับที่คุณเป็นเศรษฐีเพราะว่าคุณมีเป็นหมื่นล้านหลายหมื่นล้านอย่างเนี้ย
ครับ ฮะ
เอาเฉลี่ยเอาภาษีเนี่ยมาช่วยคนจน
ครับ
เอามาพัฒนาประเทศผมว่าสิ่งนี้เนี่ยที่พลเอกประยุทธ์ต้องรีบทำเลย
ครับ
ทำได้ทำทันทีนะฮะ
ครับ
สำหรับภาษีมรดกเนี่ย คือวันนี้เนี่ยสมมติว่าผมมีที่ดิน100 ไร่นะฮะ แล้วก็รวมทั้งบ้าน นี่คือทั้งเป็นทรัพย์สินและที่ดินเป็นมรดกที่ตกทอดไว้ให้ลูกหลานนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเก็บน้อยมากแค่เสียแค่ธรรมเนียมไม่กี่บาทฮะแต่ว่าถ้าเก็บภาษีมรดกเนี่ยหมายความว่าเก็บตามอัตราส่วนนะฮะใครมีมากเสียมากเสียตามอัตราที่เพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่า100เสีย10 บาท ถ้า100,000ก็ต้องเสีย30,000อย่างเงี้ยเราเสียตามอัตราที่มันก้าวหน้าเพิ่มขึ้นเพราะว่าเศรษฐีเขาไม่เดือดร้อนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไอ้เรื่องการเก็บ
ครับ ครับ ครับ
ภาษีมรดก เก็บภาษีที่ดินและทรัพย์สินเนี่ย เป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าทุกคนก็ทราบว่า ทรัพย์สินและก็ที่ดินใครมีมากที่สุด
ครับ
มีเศรษฐีแค่
ฮะ
20% ถือไว้ครองไว้ทำให้ประชาชนคนไทยเสียโอกาส
ครับ
แล้วก็ทำให้มีการเก็งกำไร
ครับ
ทำให้ที่ดินบางจุดเนี่ยแพงเกินราคาโดยใช่เหตุ
อืม
ทำให้มีการบุกรุกป่าสงวน
ครับก็คือในมุมของคุณวรชัยมองว่าเห็นด้วย
นะครับ เห็นด้วยครับเห็นด้วยฮะ
ตรงจุดนี้ ถ้าทำได้ให้เร่งทำ
ให้เร่งทำ
เพราะว่านโยบายออกมาคร่าวๆแล้วนะฮะในเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่ดินนะครับบอกไว้อย่างนี้ครับว่าประเมินที่ดินตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปนะครับทำนาทำสวนเนี่ยเก็บ500บาทที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ย 1,000 บาท แล้วก็ที่ดินเพื่อการพาณิชย์ 5,000 บาท รวมไปถึงที่ดินเปล่าเนี่ยเก็บ 20,000 บาท
นั่นคือราคาประเมินนะนี่ราคาประเมินนะครับ
นี่คือราคาประเมิน นะครับส่วนภาษีมรดกเนี่ยนะครับก็จะเก็บจากภาษีผู้ที่ได้รับมรดกบ้านนะครับที่ดินรถยนต์หุ้นเงินฝากแล้วก็พันธบัตร
ครับ
นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีการศึกษาเก็บภาษีมรดกจะเก็บภาษีทรัพย์สินที่เกิน50ล้านบาทขึ้นไปแต่ไม่ถึง200ล้านบาทเก็บอยู่ที่10%ถ้า200ล้านบาทก็จะเก็บอยู่ที่20%ส่วนภาษีการรับให้เนี่ยนะครับก็จะเก็บตั้งแต่10ล้านบาทแต่ไม่เกิน40ล้านบาทที่10%รวมไปถึง40ล้านบาทขึ้นไปก็จะจัดเก็บอยู่ที่20%
ภาษีที่ว่าภาษีรับให้นี่นะผมอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
เช่นว่า ผมไปแสดงหนังนะฮะ
ครับ
ผมได้เงินมา พิเศษให้มาพิเศษหรือว่าผมไปต่อยมวยนะฮะแล้วผมก็ได้
ฮะ ครับ
เขาเรียกว่าได้รางวัลมาสมมติว่า10 ล้าน